โรงเรียนชุมชนบ้านผำ มีวิสัยทัศน์ว่า มุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม มีทักษะทางวิชาการ วิชาชีพ และวิชาประคองชีพ บนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยร่วมมือกับชุมชนและองค์กรภายนอก โดยคุณธรรมของนักเรียนที่ปรากฏเป็นรูปธรรม คือการรักษาสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้สะอาดน่าอยู่เสมอ โรงเรียนจึงดำเนินโครงการ โรงเรียนปลอดขยะ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสามารถจัดการขยะ รักษาสิ่งแวดล้อม อันจะเป็นประโยชน์ต่อคุณภาพของชีวิตนักเรียนต่อไป โดยมีนางสุดารัตน์ อยู่ประไพ ผู้อำนวยการโรงเรียน เป็นผู้นำและให้การสนับสนุน โดยโครงการได้รับการจัดสรรงบประมาณปีละ 30,000 บาท โรงเรียนได้ดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดขยะตามแผนงานดังนี้ 1. สร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดการขยะมูลฝอยแก่นักเรียน อาทิ การประชาสัมพันธ์หน้าเสาธง การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน การอบรมการจัดการขยะเปียกโดยใช้สารเคมี 2. ส่งเสริมวินัยในการจัดการขยะมูลฝอย โดยการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบให้นักเรียนทำความสะอาด และการควบคุมขยะโดยการให้นักเรียนใช้แก้วสแตนเลสในโรงเรียน 3. พัฒนาความรู้ความเข้าใจครูและบุคลากร โดยการส่งเสริมให้ไปอบรม ศึกษาดูงานการจัดการขยะมูลฝอยกับเทศบาลเมืองสรวง โรงเรียนมีระบบการคัดแยกขยะในห้องเรียน บริเวณโรงเรียน ภาชนะรองรับขยะ และจุดรวบรวมขยะทั้ง 4 ประเภท มีการกำหนดกิจกรรมเพื่อลดการคัดแยกขยะมูลฝอย และนำกลับมาใช้ใหม่อย่างชัดเจนในโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประกอบด้วย 1. กิจกรรมธนาคารขยะในโรงเรียน 2. กิจกรรมการประกวดสิ่งประดิษฐ์จากเศษวัสดุเหลือใช้ 3. กิจกรรมทำปุ๋ยหมักชีวภาพจากเศษอาหาร 4. กิจกรรมคัดแยกขยะ 5. กิจกรรมโรงเรียนสวยด้วยมือเรา และชุมชนสวยด้วยมือเรา 6. กิจกรรมประชาสัมพันธ์เสียงตามสาย การประกวดวาดภาพ การประกวดแต่งคำขวัญเกี่ยวกับการรณรงค์สิ่งแวดล้อม 7. กิจกรรม Big Cleaning Day โรงเรียนได้ดำเนินการเกี่ยวกับการรณรงค์ลดปริมาณการใช้ขยะมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งขยะในโรงเรียนมีสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ ขยะธรรมชาติ คือใบไม้กิ่งไม้ซึ่งมีมากตามฤดูกาล โดยนักเรียนจะปัดกวาดไว้เป็นกอง จะมีชาวบ้านมารับไปทำปุ๋ยหมัก ขยะมนุษย์ ได้แก่ขยะที่มนุษย์ใช้สอยแล้วทิ้งไป เช่น ถุงพลาสติก กระดาษห่อขนม เศษกระดาษต่างๆ ขยะเหล่านี้โรงเรียนมีมาตรการรักษาที่ได้ผล แผนการดำเนินโครงการ ด้านกิจกรรมการจัดการขยะอินทรีย์อย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีโครงการจัดทำน้ำหมักชีวภาพ หรือปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อใช้ในโรงเรียน แจกผู้ปกครองนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนกลับไปทำใช้ที่บ้าน กิจกรรมการจัดการขยะรีไซเคิลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการจัดทำโครงการบรรจุไว้ในโรดแมปของกิจกรรมช่วงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ของโรงเรียน โรงเรียนมีโครงการการจัดทำขยะรีไซเคิลหลายรูปแบบ เช่น นำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ของประดับตกแต่ง อาทิเช่น ดอกไม้ประดิษฐ์ กล่องกระดาษทิชชู่ หมวก ที่รองแก้ว พวงกุญแจ พานพุ่มเงินพุ่มทอง กระเป๋าขนาดจิ๋ว สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ได้นำไปจำหน่ายที่ตลาดนัดวันอาทิตย์ และวันพุธที่หน้าโรงเรียน ได้รับการตอบรับที่ดีมาก ผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนปลอดขยะ นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนทุกคนต่างเข้าใจ เห็นคุณค่าของการคัดแยกขยะให้ความร่วมมือ และนำไปปฏิบัติอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรม ส่งผลให้โรงเรียนสะอาดน่าอยู่น่าเรียน มีจำนวนของขยะลดลง ลดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ถือเป็นผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียน มีการพัฒนากิจกรรมให้เหมาะสมกับสถานศึกษา วิถีชีวิตประจำวันและวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยมีโครงการเลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ โครงการเลี้ยงไก่ไข่ โครงการปลูกผักสวนครัว โครงการปลูกกล้วยช่วยเศรษฐกิจ เกิดความร่วมมือในการจัดการขยะในชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านผำ ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 ให้เป็นโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ร่วมจัดนิทรรศการโรงเรียนปลอดขยะสัญจร ระดับภูมิภาค ณ จังหวัดขอนแก่น โรงเรียนชุมชนบ้านผำ ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินโครงการ ได้แก่ การนำเงื่อนไขความรู้เป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งเสริมให้โครงการประสบความสำเร็จ โดยการส่งเสริมความรู้ในการจัดการขยะมูลฝอยให้แก่นักเรียน และนำเงื่อนไขคุณธรรม มาส่งเสริมวินัยและความรับผิดชอบของนักเรียนในการรักษาความสะอาด ส่งเสริมให้มีความพอประมาณ โดยการควบคุมบริเวณรับประทานอาหาร เพื่อควบคุมการบริโภคให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ส่งเสริมให้มีเหตุผล โดยการให้นักเรียนใช้แก้วสแตนเลส สามารถหมุนเวียนใช้ใหม่ให้เกิดความคุ้มค่า และส่งเสริมให้มีภูมิคุ้มกัน โดยการนำเศษอาหารไปใช้ในการเลี้ยงสัตว์ และทำปุ๋ยหมักชีวภาพ รดน้ำพืชผักสวนครัวในโรงเรียน โดยเชื่อมั่นว่าการดำเนินโครงการโรงเรียนปลอดขยะ จะส่งผลต่อมิติทางเศรษฐกิจ คือให้นักเรียนมีรายได้จากการขายขยะ มิติทางสังคม คือนักเรียนมีวินัย และความรับผิดชอบในการจัดการขยะ มิติทางวัฒนธรรม คือโรงเรียนเกิดวัฒนธรรมองค์กรในการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ และมีมิติด้านสิ่งแวดล้อม คือสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนน่าอยู่ น่าเรียน จนส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น